เฮ้ยได้เวลาไลฟ์สดแล้วว่ะ เอาไลฟ์ตรงนี้แล้วกัน ขอไลฟ์ตรงนี้หน่อยแล้วกันนะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูซ่ามาไลฟ์สดแล้วนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ เมื่อไหร่จะมีคนเข้ามาดู สวัสดีค่ะอ้าวเพื่อน อ้าวออกไปแล้ว โอ้ ถ้าใครได้เข้ามาดูนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคน
เน่คุณคะคุณคะตรงนี้ไลฟ์สดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวต้นไม้เขาอะไรพังหมดมาอยู่อย่างนี้ได้ไงคะต้องไปไลฟ์ข้างนอกนะคะตรงนี้ไม่ได้ค่ะ
โอเคได้ค่ะ
เขาอะไรพังหมดมาอยู่อย่างนี้ได้ไงคะต้องไปไลฟ์ข้างนอกนะคะตรงนี้ไม่ได้ค่ะ
โอเคได้ค่ะขอประทานโทษค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรีบเก็บกล้องแล้วเดี๋ยวไปไลฟ์บริเวณอื่นนะคะขอโทษด้วยค่ะ
ค่ะรีบออกไปเลยนะคะ
ได้ค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวต้องจบไลฟ์ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราค่อยชมไลฟ์ถัดไปนะคะทุกคน
ฉันชื่อซา เป็นพนักงานประจำเงินเดือนขั้นต่ำธรรมดาคนหนึ่ง ที่ก็แค่ อยากจะมีรายได้เพิ่มอีกช่องทาง ไม่ใช่ว่างานประจำไม่ดีหรอกนะ แต่เพราะ ฉันยังมีอีกหลายคนในครอบครัว ที่ต้องดูแล
จะไปไลฟ์ตรงไหนได้บ้างเนี่ย ไปลองไลฟ์มุมนู้นดูแล้วกัน ขอให้ไม่มีใครว่าเถอะ ขอให้แบบว่าไลฟ์สดแล้วได้มีคนเข้ามาดูบ้างเถอะ สวัสดีค่ะทุกคนอ้าววันนี้ไลฟ์ใหม่นะคะเมื่อกี้ต้องบอกเลยว่าผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะคะก็คือว่าไปไลฟ์ในบริเวณที่เขาไม่ให้ไลฟ์นะคะแล้วก็ อาจจะมีโดนแบบว่าบ้างอะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะใครเข้ามาฝากทักทายด้วยนะคะ ใครที่เคยแบบว่าไลฟ์ผ่านเห็นครูซ่ามาหลายวันแล้วอะไรอย่างงี้เข้ามาทักทายกันได้เลยนะเฮ้ยแกเพื่อน ทักทายฉันได้นะแก
เฮ้ยแกซ่าปะวะ
เฮ้ยเหมือนจะใช่เลยอะ ทำอะไรแถวเนี้ย
ทำอะไรอยู่วะ เฮ้ย
เฮ้ย
ตลกว่ะ อะไรอ่ะ
ซ่า แกทำอะไรอ่ะ
เออทำอะไรอยู่อ่ะซ่า
ฉันเพิ่งเริ่มต้นไลฟ์สดสร้างตัวตนบนออนไลน์แก
สร้างตัวตนคืออะไรวะ
เฮ้ยแต่แบบข้างทางอ่ะ
เธอนี่ข้างทางที่จอดรถก็เอาเหรอ
อาชีพอะไรวะเนี่ยแก
อายเขาว่าไปเหอะแก
อาชีพอะไรอ่ะ
แม่ แม่ แม่อดทนหน่อย เดี๋ยวใกล้ถึงคิวเราแล้วแม่ คุณพยาบาลคะ แม่หนูจะไม่ไหวแล้วขอลัดคิวได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ รอก่อนค่ะ คนอื่นก็รออยู่ไม่เห็นเหรอคะ ตามคิวค่ะ
แต่แม่หนูจะไม่ไหวแล้วนะคะ
ยังไงก็ต้องรอค่ะ
แม่ แม่ แม่อดทนหน่อยนะ
เฮ้ยแต่แบบข้างทางอ่ะ
เฮ้ยข้างทางที่จอดรถก็เอาเหรอ
อาชีพอะไรวะเนี่ยแก
อายเขาว่าไปเถอะแก
อาชีพอะไรอ่ะ
อายเขาว่าไปเถอะแก
อาชีพอะไรอ่ะ
ไลฟ์สดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวต้นไม้เขาอะไรพังหมดมาอยู่นี้ได้ไงคะต้องไปไลฟ์ข้างนอกนะคะตรงนี้ไม่ได้ค่ะ
โอเคได้ค่ะ ขอประทานโทษค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรีบเก็บกล้องแล้วเดี๋ยวไปไลฟ์บริเวณอื่นนะคะ
อันนี้ออกไปเลยนะคะอันนี้ออกไปเลยนะคะ ออกไปเลยนะคะ
แต่แม่หนูจะไม่ไหวแล้วนะคะ
ยังไงก็ต้องรอค่ะ ยังไงก็ต้องรอค่ะ
กูไม่เอาแล้วเว้ยหน้าตาชีวิตแบบเนี้ย คอยดูนะ ฉันจะยิ่งใหญ่ให้ดู ฉันจะสำเร็จบนโลกออนไลน์ให้ดู ฉันจะพลิกชีวิตบนโลกออนไลน์ ทุกคนต้องรู้จักครูซ่า
มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับดีไหมถ้าเดินต่อไปยากเย็นขนาดนั้น ยังทำใจตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิด และฉันเองที่หลงทางชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนเมื่อเดินเท่าไรมันก็ไป ไม่ถึง มาไลฟ์สดฮีโร่ออนไลน์ไม่มีหรอกพลังวิเศษ มีแต่พลังข้างในจิตใจนั่นแหละที่ทำให้เราพิเศษ คือสาพารวย จะพาคุณไปรู้จักวิธีการไลฟ์สดเนี่ยแหละฮีโร่ออนไลน์สดไลฟ์สดใครๆก็ทำได้กันไลฟ์สดไลฟ์สดกับเขาสาพารวย ลุกมาไลฟ์สดไลฟ์สด ไม่ใช่ว่าเกิดมาจนแล้วมันต้องจนไปทั้งชีวิต เริ่มจากปรับทัศนคติ แล้วก็ปรับเปลี่ยนความคิด ว่าฉันคนนี้ต้องทำได้ สร้างตัวตนขึ้นในโลกออนไลน์ไลฟ์สดและสร้างโอกาสจากต้นทุนแค่0 บาท